เอาเลยครับก็สวัสดีด้วยนะครับทุกท่านนะท่านที่รับชม BlackCat Gamer อยู่วันนี้พบกับ game BEEP นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นกันต่อจากเดิม ในดวงดาวที่2ในเขตหิมะ ไปเลย ส่งหุ่นนักสำรวจลงไป เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาสำรวจพื้นที่นี้กันนะครับไม่ทราบว่า พื้นที่นี้จะมีอะไรที่แตกต่างจากเดิมหรือไม่น่าจะเหมือนเดิมครับ ไป เดี๋ยวไปพบกันไปเลยครับจัดไป นั่นแน่ นี่3ทีขี้ไม่แตกก็แจกทีวีสีเลยครับบอกให้ ยังไงดี นี่ กระแทกให้แตกกระแทกหัวให้แตก กระแทกหัวให้แตกดิเวนเนี่ย โอเคเรียบร้อยจัดการ นี่แหละคือจุดยอดเดี๋ยวนะ อะไรของมันเยอะแยะหมดเลยวะเนี่ย ใต้น้ำไม่มีอะไรนะจ๊ะ เดี๋ยวตรงนี้เป็นจุดจุด นั่นอะไรกันน่ะเดี๋ยวนะ เฮ้ยเราจะไปไง โอ้ไม่โอ้แม่สาวน้อย ดูสภาพได้เราจะขึ้นไม่ได้เนี่ยขึ้นได้หรือไม่ไม่ได้ครับ มีทางเดียวคือต้องเอาก้อนไอ้นี่มาครับเดี๋ยวก่อนนะ มันมีของอะดิเดี๋ยวโอ้ย เกือบพังโอเคได้แล้ว เอาขึ้นมา นั่นแน่แล้วก็วางตรงนี้ใช่หรือไม่ ลองวางดูครับแล้วกระโดดขึ้นไป ถึงด้วย จากตรงนี้จะถึงมันไม่ถึงนะ ตายแล้วกู อึ๊บ มันต้องวางบนหัวผมอ่ะ นี่ได้อยู่ได้อยู่ โดด ถึงเว้ยโอ้โหทำดี ค่อยๆไปครับค่อยๆไป ใจเย็นๆ แล้วตรงนี้จะมีอะไรอ่ะ ข้างล่างก็น่าจะมีของนะ เดี๋ยวอ๋อน่าจะไปได้ครับโอเคอย่าขออุดก่อน อุดไอ้ตรงเนี้ยยังไงอุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้โห อุตส่าห์ทำดีมาตั้งนาน นี่แหละ อุดไว้อย่างนี้นะครับ ไปไม่ได้แล้วแย่แล้ว ขึ้นก่อนโอ้ เกือบตาย เดี๋ยวโดดลงไปอีกทีหนึ่ง โอ้ยมันขึ้นไม่ได้ว่ะ มันมีทางเดียวคือเราจะกลับไปที่เดิมยังไง ในตรงนั้นจะมีของอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอโดดขึ้นไปดูก่อน เอาของออกมาก่อนได้ไหม เอาเวทตกน้ำซะแล้ว อุ้ยโอ้โหสองทีแล้วนะเพื่อน เวนเอ้ย มีทางเดียวครับคือวางไว้เหมือนเดิมก่อน เดี๋ยวนะแล้วก็โดดไปอย่างนี้ แล้วก็โดดขึ้นทางฝั่งนี้เอาออกมา โอเค วางไว้ตรงนั้นก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนกันเอาขึ้นไม่ได้อีก อ๋อมันมีหินอยู่มันมีหินอยู่ เดี๋ยวไปหน่อยโอเคอย่างนี้น่าจะได้นะ แน่โอเคได้อยู่หินก้อนนี้คงจะใช้การไม่ได้ เอาเวนเดี๋ยวนะ เดินไงโอเคเดินได้ละ อ๋อได้แค่อันเดียวนะ โอเคเอาขึ้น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  เยี่ยมค่อยๆขึ้นค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ได้นี่หว่าเราต้องโดดไปฝั่งนี้นั่นแน่ โอเคได้อยู่ได้อยู่ยังเรียนรู้ดี จุด checkpoint อยู่ไม่ไกลเองอยู่ใกล้ๆตรงนั้นเองครับ เดี๋ยวเราจะโดดไปฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวนะเอาออกไปอุดอุด ไปอุดซะ โอเคได้อยู่ ต้องดำน้ำใช่หรือไม่ โดดโอ้ย เย็นแทบตาย จุด checkpoint อยู่ข้างบนน่ะทำไงอะ ตรงนี้น่าจะได้นะโดด ไม่ได้เหรอ ไม่น่าจะได้ครับโอเคมีทางเดียวเราต้องเอา ก้อนหิมะมาด้วย โอ้ยอะไรของมันวะเนี่ย แล้วก้อนหิมะมันอยู่ไหนวะเนี่ย เอานี่มาดีกว่าครับโอเค ผมไม่ทราบนะว่ามันจะใช้การได้ดีหรือเปล่า แต่มันคงจะเป็นประโยชน์สำหรับผมแน่นอน เดี๋ยววางตรงนี้ครับ ปึ๊บกระโดดขึ้นมา ตรงนี้น่าจะได้นะไม่รู้นะถึงเปล่า อึ๊บไม่ถึงเวน รู้แล้วทำไง เอา มานี่มานี่ มาวางตรงนี้ครับกลับหัวหน่อย อย่างนี้น่าจะได้ ตรงนี้ ลองโดดดู ถึงแล้วโอ้โหถึงได้ไง สุดยอด ข้างบน ตรงนั้นก็มีเลเซอร์เล็งอยู่ เอานี่ไปด้วยครับรู้สึกว่าจำเป็นเหลือเกิน ของชิ้นเดียว แต่ไทยได้ทั้งชาติ อ๋อต้องทำลายอ๋ออันนี้ไม่โอเคโอเคอยู่ครับ ยิงสองที่แตก เป็นไงเรียบร้อย อันนี้จำเป็นมากอะอยู่กับเรามาตลอดเลย นี่ เดี๋ยวโอ้โหโดน damage ชิบหายตก ตายแล้ว โดน damage ทีตกเลยว่ะ แต่ก็เรายังมีทฤษฎีของเราอยู่ครับ โดยการเอามันมาวางไว้ตรงนี้นะฮะ นี่ กระโดด เวนเนี่ย โดดได้ถึงโอเคถึงแล้ว เอาเช็คเส้นไทยไปแล้วนี่หว่าโอเคไป เอาไปด้วยของดีของเด่นของดัง กระโดดเยี่ยมมากโอเคใช้ได้ ในส่วนของจุดๆนี้เราจะทำลายตรงนี้อันนี้นะ เดี๋ยว เอ้าทำไมมันไม่พังละโอเค ข้างบนก็มีจุดอยู่ครับโอเคครับยิง เราต้องโดดขึ้นฝั่งนี้ใช่ไหม ได้จัดไป เจจัดไปเดี๋ยวนะ ขึ้นไม่ได้แล้วเอามาวายตัวดึงซ้อนกัน ได้หรือไม่ อุ๊บเวนเอ้ยมันโดดไม่ได้วะ เอา ใจเย็นดิ อย่างนี้ โอเคได้โอ้ย นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว เอาไปด้วยนี่คือเพื่อนรักที่ดีของเรานะฮะ เรียบร้อยจ้าอิ่ม เลย เดี๋ยวนะ ลากออกมาได้ปะวะ ได้ โอ้โหเดี๋ยว อะไรวะเนี่ย อ๋อนี่มี เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย ตายแล้ว เดี๋ยว โดดขึ้นก่อน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอเค กระเด็น มีเส้นไทย checkpoint ตรงนั้นนะโอเค เราจะเข้าไปเอาของก่อน อุ๊ยนี่สำคัญแน่เลย เกือบตาย เราจะไม่ตายเด็ดขาดโอเคเยี่ยมมาก นี่ไง กระโดดถึงแล้วต้องใช้อีกแน่นอน ยกขึ้นมาอีกทีหนึ่ง เยี่ยมอีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยว อย่างนี้ได้อยู่ครับ โดด เยี่ยมมากเอาไปด้วยได้ไหม เดี๋ยว ให้มันลงน้ำไปก่อนอะไรประมาณนั้นอ่ะ เอา เดี๋ยว นะ เดี๋ยว ทำไมเป็นงั้นนะ เฮ้ยทำไมเป็นงี้อ่ะ เอาแล้วไงผมไม่น่าเอามาเลยครับตายแล้วกู โอเคอย่างนี้ได้อยู่ โอเคอย่างนี้เอาขึ้นไปไกลๆเดี๋ยวโอ้โหไม่ทัน โอ้โหกำลังแบบ อย่างนี้โอเคปล่อยไหลเยี่ยมมาก เราก็ลงมาตรงนี้แทน โอ้ยโอ้ย อากาศเย็นอากาศเย็นโอ้ยโอ้ย อะไรของมึงวะเนี่ย เนี่ยดำน้ำไปด้วยดำน้ำไปด้วยโอเค เอา โอเคได้อยู่ได้อยู่ ใต้ล่างน้ำมีอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะผมขอหยิบหุ่นนี้ออกก่อน เอานี่ขึ้นมาก่อน โอ้โหมึงนี่ยิงขึ้นกลางอากาศเลยเหรอ จัดให้ไอ้หนู เดี๋ยว ข้างล่างไม่น่าจะไหวนะ ไม่รู้นะมีอะไร แต่ข้างบนมีจุดเป็น checkpoint เต้นไทยวะ อย่างนี้ครับมันต้องใส่อย่างนี้ใช่หรือไม่ใช่หรือยังไม่ ใส่อย่างนี้ติ ใส่ โอเคเยี่ยมมาก checkpoint ใต้น้ำไม่รู้ว่ามีอะไรเปล่านะ ยิงก่อน โอเคแตกแล้วโยนทิ้งไปเลย โดด อึ๊บ โอเคใต้น้ำไม่มีอะไรนะครับเคลียร์แล้ว โอ้โหเดี๋ยว ให้อยู่นิ่งๆสิ อยู่นิ่งๆสิ อุ้ยโอ้โหตกน้ำเลยอุตส่าห์ตั้งใจยิงตั้งนาน โอ้โหแม่เจ้า โอเคกระโดดขึ้นไปทีนึง ไปแล้วเว้ย ปึ๊บ มีอุปสรรคเยอะมากนะครับด่านนี้ เอาไปด้วยได้ไหม เผื่อต้องใช้อะไรประมาณนั้น ต้องโดดนะ เอาโดดกระโดดเยี่ยม ยังไงกัน เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วนี่อะไรวะเนี่ย ทำไมมันหมุนได้เหรอ มันหมุนยังไงอะ มันก็ได้แค่นี้ โอ้ยเย็นเย็น อะไรของมันวะ อ๋อเราต้องแบบต้องขึ้นให้ได้อ๋อ เดี๋ยวโอ้โหเกือบโดน damage ตาย อะไรวะเนี่ยเยอะแยะหมด มีทางเดียวคือเราต้องขึ้นให้ได้ครับโอเค แป๊บนึงนะผมขอ <laughs> เอาตัวเองให้หายแข็งก่อน เวนเลย เดี๋ยว อ๋อนี้ไปไม่ได้อ๋อ เราต้องใช้อย่างนี้ครับ เดี๋ยวติดอะไร ปัญหาใหญ่เลยตรงนี้ มันต้องอย่างนี้ใช่ไหม อย่างเงี้ย กระโดดอย่างนี้ ใช่ไหมแล้วกระโดด ไม่ได้ครับ มันไม่ได้อะเข้าใจไหม ทำไงดียังไงดียังไงดี เดี๋ยวขอลองหมุนดูอีกทีนึงครับเผื่อจะได้ น่าจะได้แค่นี้นะ อันนี้น่าได้อยู่ แต่พวกนี้มันไม่ได้อ่ะเดี๋ยวนะผมขอเดินไปดู ไกลๆก่อน เอ้าติดกำแพง ลงน้ำโอ้โหเกือบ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  ขึ้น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 โอ้โหตายเลย โอ้โหตายครั้งแรก ตายแล้ว อะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหยังโดนอีกเหรอ มาไงวะเนี่ยกระโดดไปก่อนนะโอ้โหมาถึงก็ดูดิ เลือดเหลือติดหนึ่ง โอ้โหแล้วมาเจอกับไอ้นี่อีก โอเคยังได้อยู่ โดด เยี่ยม ในส่วนของตรงนี้นะฮะ ผมรู้แล้วผมทำไง เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันกลับไม่ได้แล้วเวนเลย ต้องโดดลงน้ำใหม่เลยเห็นไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวตาย อะไรของมึง นี่ไง กระโดด โดดขึ้น เอาเสาออก เอาเสาออกมา โอ้ โอ้ย โอ้ย เกือบตาย ดำน้ำไป เวนเอ้ยโอ้โหเกือบโอ้โหดูเลือด ดูเลือด โอ้โห เดี๋ยวลองดูครับไม่รู้จะได้เปล่านะ อ่ะ ปึ๊บ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆอย่างนี้โดด ปึ๊บโอเค ไปอีก ในส่วนตรงนี้ก็โดดไกลใช่ไหม โดด นี่อย่างนี้โดดขึ้นได้ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะโดดข้ามไป เดี๋ยวนะ โดดไกล โอ้โหได้แม่นมาก โอ้โห มีจุด checkpoint ไหมเพื่อน ถอดออกครับถอดออก เหยียบตรงนี้ออกหน่อย แล้วดู อุ้ยอย่าพึ่งดิโอ้โห อุตส่าห์ทำดีมาตั้งนาน มาจบตรงนี้เนี่ยแหละ เฮ้ยจุดนี้ครับเราจะเอาหุ่นมา ได้มันมาแล้วเราต้องจัดการข้างในก่อน จัดการมันอย่างเร่งด่วนโอเค เยี่ยมจัดการได้แล้ว เราต้องถอดปลั๊กออกก่อนนะเอานี่ออกก่อน มันคืออะไรก็ไม่รู้เอาออกมาก่อน ดึงออกดึงออกไปหนึ่ง ดึงอันนี้ออก แล้วมันปลดไง อ๋อเราต้องลงไปหมุนอันล่างโอเคโอเค อย่าลองดูลองดู อึ๊บโอเค นี่ไงได้แล้ว โอเคค่อยๆขึ้นไป เดี๋ยวตาย โอ้โหระยะจ่อประชิด เลือดแทบหมด โอ้ยตายแล้ว เดี๋ยวนะ เอามากรองไว้บนนี้ก่อนได้ไหม โอเค ไม่อยากตายแล้วตอนนี้ ลงไปก่อน อีกทีดึงน่าจะไม่เหลือ ลงไปทีดึง อย่าพลาดโอเค ได้อยู่ โอ้แย่แล้วกู แย่แล้ว เดี๋ยวนะ เอาหุ่นไปด้วย โดดโอเคเอา ล่วงอีก แต่ยังได้อยู่ครับเอาไปด้วย ข้างล่างไม่มีอะไรนะเช็คแล้วนี่ไงจุดเส้นไทยอยู่ตรงนั้นนั่นเอง โอ้โหนี่มีศัตรูอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง ไม่ใช่อุปสรรคไม่ใช่ปัญหา มาแล้วนะ yes เย้ ในที่สุดก็ชนะจนได้โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบซีรีส์นี้ก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่